การสร้างตัวตน สร้างตัวตนนี้คือคือ คือผมเคยอธิบายไปแล้วคือสร้างตัวตนแบบไหน นะครับ มันจะเชื่อมโยงระหว่างข้อหนึ่ง นะเพื่อนๆคือเราถ้าเราคิดคอนเทนต์ออกแล้วใช่ไหมการสร้างตัวตนเราคือเอกลักษณ์ตัวตนว่า เธอสายหมอลำใช่ไหมเธอสายกินใช่ไหมเธอสายเที่ยวใช่ไหม นะครับเริ่มแรกผู้ติดตามนะ คือเขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรเดือนแรกเดือนหนึ่งเดือนเอาง่ายคือหนึ่งเดือนก่อน หนึ่งเดือนคุณต้องรีบสร้างตัวตน นั่นแหละครับหนึ่งเดือนคุณต้องรีบสร้างตัวตน พอในหนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับเขาจะรู้แล้วช่องทางเวลาคนดูเราเนี่ยเขาจะรู้ว่าช่องทางละ เราทำอะไร อย่างเช่นโอเคนะครับสายเลี้ยงวัว อ่า สายสายเลี้ยงวัวจะมีอะไรบ้างครับไปตัดหญ้าใช่ไหม ตัดหญ้ามันก็มีทั่วไปไงตื่นเช้ามาฉันต้องไปทุ่งนาไปตัดหญ้าให้วัวควายกิน ใช่ไหมนะครับเย็นมาฉันต้องให้อาหารวัวควายอย่างเงี้ย นะอันนี้คือเรื่องแรกเวลาเราลงอะพอในหนึ่งเดือนสมมติเปิดเพจนะเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไร อ่ามันก็เป็นแบบเหมือนกับคลิปทั่วไปที่คนอื่นทำ อ่าบางคนก็จะดูนิดนึงก็เลื่อนผ่าน บางดูคือ ดูนิดนึงมันก็เลื่อนผ่าน นะครับอ่าพอไปดูใน พอผ่านไปสักพักหนึ่งสองวันสองวันมันจะเริ่มมีเรื่องราว เรื่องราวในที่นี้หมายถึงว่า วัวพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์อะไร นะครับพันธุ์แองกัสพันธุ์ แดงพันธุ์อะไรอ่ะ ประมาณนี้ นะครับนั่นแหละคือมันจะลงรายละเอียดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้คือถ้าเราเรียนรู้จริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าการทำคอนเทนต์มันจะเป็นเรื่องราว อันนี้เรื่องราวนี้มันจะอยู่ในคลิปยาว อ่านั่นแหละครับผมเลยบอกว่าคนจะติดตามเราจริงๆมันจะเป็นเรื่องราว สมมุติสมมุติว่าเรา เราไปตัดหญ้าใช่ไหมเราจะลงในคลิปเรียวส่วนมากใช่ไหมพอตกเย็นปุ๊บมันจะเป็นเรื่องราวว่าวัวพันธุ์นี้มาจากไหนโตกี่วันแล้ว นะครับอ่า แล้วให้อาหารเช้าเย็นเนี่ย นะครับ อายุกี่วันถึงจะโตเท่านี้นะครับสวยจัง อ่าสวยจังพอไปผ่านไปสองสามเดือนนะมันจะเริ่มเป็นขบวนการ การขายอ่ะนะมันมีอะไรหลายอย่างเพื่อนๆอันนี้คือเริ่มแรกนะ พอพอเราพอเราลงพอเราลงลึกไปแล้วลงข้อมูลไปแล้วในคลิปนั้นนะ นะครับ อันนี้คือสร้างตัวตนเลยนะว่าเธอทำอะไรตื่นเช้ามาเป็นกิจวัตร นะครับพอพอหนึ่งเดือนไปสักพักหนึ่งเริ่มผู้ติดตามมันก็จะเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาอยากดูแล้วเออเริ่มมาอยากดูว่าเธอเธอทำอันนี้นะ ผมทำอันนี้นะ นะครับ ส่วนมากที่คลิปแบบเนี้ยที่คลิปแบบ คนทำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยคือให้อาหารส่วนมากก็จะเป็นครูเกษียณอาจารย์เกษียณคือคือบั้นปลายชีวิตน่ะคือคือหาความสุขให้เรานะครับ จริงๆนะผมแนะนำเลยว่านะครับ คือแบบทำไปเลยนะครับ คนแรกๆคือจะไม่มีใครดูหรอก พอเราลงไฮไลท์ลงอะไรไปลงลึกไปเรื่อยเป็นเรื่องราว แล้วคนที่ติดตามคือคือเขาจะรู้เองแหละ นะครับ เขาจะรู้เองว่าเออสมมติว่าวันหนึ่ง นายกไป search หาใน Google search หาใน YouTube search หาใน Facebook เขาเจอวิธีเลี้ยงวัวเออวิธีให้อาหารเนี่ยมัน มันต้องเจอของเราแน่นอนนะมันไม่ใช่วันนี้ไงแต่อาจจะเป็นวันหน้า นั่นแหละครับเออพอเราเข้าไปดูแล้วเฮ้ยเตะตา ฉันอยากดูฉันอยากค้นหา อันนี้แหละคือถ้าเราเป็นเอกลักษณ์ตัวตนอ่ะมันมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยไปเรื่อย พอเกิดชอบแล้ว พอเกิดชอบ นะครับมันก็เกิดแชร์ พอเกิดแชร์ปุ๊บมันจะเป็นแบบ ผู้ติดตามที่แบบ เป็นแฟนเขาเรียกว่า เอฟ ซี มันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆแต่ละอย่างมันจะเป็นข้อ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 เป็นจุดเป็นจุดไป นะครับเลียวก็เหมือนกันถ้าในเลียวล่ะเลียวก็เป็นแบบ หญ้าทั่วไปจะถามว่าเลียวผมเคยบอกแล้วนะว่าจะให้เขามารักหรือเขาจะให้เราเขามาติดตามเนี่ย มันยากเพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องราว อ่าเลียวเนี่ยมันจะเป็นสายตลกสายเฮฮา สายเต้นสายบันเทิง นะครับจริงๆนะเออนั่นแหละมันจะเป็นแบบนี้นั่นแหละครับคือลองลองไปสร้างตัวตนบางคนน่ะฉันไม่สร้างหรอก อันนี้แหละคือผมยกตัวอย่างมันเป็นที่มาแบบว่า ผู้ติดตามเป็นแสนนะ ผู้ติดตามเป็นแสนไปดูเลยก็ได้ในในเรียวเขาเนี่ย เรียวเนี่ยผู้ติดตามจะมาเยอะนะ จริง นะครับ ผู้ติดตามมาเยอะพอสมมุติว่าเราได้เราได้เราได้เหรียญละพอเดือนแรก นะครับเราได้หนึ่งร้อยเหรียญเราได้เงินจาก Facebook พอมาสิ้นเดือนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พอมาเดือนต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรครับคือ คือบางคนจะเติบโตด้วยด้วยคลิปแรก อาจจะมียอดแชร์เยอะ เป็นพันสองพันและผู้ติดตามมันก็จะพุ่งมา ใช่ไหม เออ บางคนก็จะ อ่าได้ ได้แบบว่าเราเราทำคอนเทนต์แบบนี้คือเรายังไม่รู้เลยว่า ตัวตนของเรามันคืออะไร ถูกต้องไหมเพื่อนๆเออ นี่แหละคือมันมันจะได้มาคนละอย่างแต่อีกบางบางอย่างคือที่เขาทำนะเขาตั้งใจทำมากแต่เขาเติบโตช้า อันนี้คือมันคงทน คงทนในที่นี้หมายถึงว่า ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเติบโตช้าเขาจะคัดเกณฑ์เฉพาะคนที่แบบชอบตั้งใจดูเราจริงๆสุดท้ายก็จะเป็นความผูกพันและเป็น เอฟ ซี ที่ที่อยู่กับเรา อ่าแต่คนที่มาเร็วๆปึ้ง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 วันหนึ่งเดือนหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้เป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่น สุดท้ายคุณก็ได้แค่เดือนแรกพอสุดท้ายมา เราคนที่แบบคนติดตามเป็นแสนคุณต้องมาเริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่เลยนี่เริ่มเริ่มใหม่เลยว่าเริ่มทำคอนเทนต์ใหม่ เพราะว่าอะไรครับ เขายังไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรถูกต้องไหม อ่า ก็เต้นอย่างเดียวก็ใช่อยู่คนเต้น แต่คนที่ติดตามเราจริงๆคือเขายังไม่รู้เลยว่า เธอให้ความรู้อะไรฉัน ฉันได้อะไรจากเธอ ฉันต้องไปกดไลค์เธอเหรอ ฉันต้องไปติดตามเธอใช่ไหม มันก็จะมีแต่ยอดผู้ติดตามเป็นแสน แต่ยอดวิวมันไม่มี แล้วอันนี้คือคุณภาพไหม อ่า คลิปที่มีคุณภาพไหม คลิปทุกอย่างมีคุณภาพหมด เพียงแต่ว่ามันกระจายให้เรา อ่า แต่ละเดือนเนี่ยมันมันคงอยู่กับเราไหม นี่แหละมันจะเป็นที่มาแบบว่าเดือนแรกคุณได้เงินแต่เดือนที่สองคุณไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ดู ไปดูเลยไปไล่ดูก็ได้ แต่ละเดือนเดือนแรกคุณได้แต่เดือนที่สองคุณไม่ได้ คือยอดวิวมันตก ยอดวิวมันตกคือคุณทำแต่ซ้ำๆเดิมๆ อ่า กลับไปกลับมา แล้วคนดูมันก็เบื่อ แล้วคนที่สร้างเพจขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็เขาก็มีความคิดของเขาอะ ฉะนั้นแล้วคือในห้าข้อที่ผมพูดมาเนี่ยในข้อหนึ่ง คุณเลือก แล้วคุณทำแล้วคุณคุณคิดคอนเทนต์ออกมาเลย นั่นแหละครับเพื่อนๆ คุณจะเอาแบบคงทน อ่า หรือว่าแบบทางลัดแบบว่าแป๊บเดียวมันได้ อันนี้แหละคือมันเป็นที่มาในแบบว่า ถ้าเราสร้างตัวตน ไปเรื่อยๆ คนรักคนชอบคนอยากค้นหาเรา มันก็จะมาหาเรา แต่ถ้าคุณไม่สร้างตัวตนคุณทำอะไรคุณทำคุณทำได้นะ ผมไม่ได้แบบไม่ได้แปลว่าผิด แต่ผลมันที่ตามมาก็คือ เอ่อ พอสักพักพอเดือนพอเดือนผ่านไปมันมันยอดวิวมันจะตก ตกเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างตัวตนคุณทำอะไรเลย นะครับ ตื่นมาฉันเห็นแต่คุณเต้น ฉันก็เบื่อแล้ว ใช่ไหม คุณยังไม่ทำอะไรฉันเป็นเรื่องเป็นราวอะ อันนี้คือเป็นเรื่องจริงจริงๆนะเพื่อนๆ อันนี้แหละคือในการสร้างตัวตนผมพยายามเลยว่า ถ้าเราสร้างตัวเป็นเอกลักษณ์ของเราอะยังไงเขาก็ต้องมารู้เรา นั่นแหละครับ อันนี้แหละคือมันเป็นที่มาแบบว่า ถ้าสายถ้าสายให้ความรู้เนี่ยมันจะโตช้าหน่อย หมายถึงว่าเราให้ข้อมูลอย่างที่ตรงชัดชัดเจน อ่าแต่ว่าถ้าสายให้ความรู้เหมือนกัน เขาจะเอาแต่ยอดวิว เอายอดคนดูมาเนี่ย มันโตไม่นาน นะครับ เพราะว่าอะไรครับ คือคนที่ดูเขาเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาผิด เออ สมมุตินะ เขาผิดแล้วเขาก็ต้องไปหาคนที่ตามแก้นะ คนที่ตามแก้ให้เขาได้คือใครล่ะ คือคนที่เขาที่พูดถูก ถูกต้องไหมเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ คือไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะ อันนี้คือผมยกตัวอย่างสำหรับผม